โอเคครับขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยแล้วกันนะครับผมวันนี้อยู่ช่อง HodJad กับเกม Slam Dunk Mobile ครับซึ่งวันนี้ครับจะมาเล่นเป็นอ่าจะเป็นคลิป gameplay เล่น Hanagata คลิปแรกแล้วก็คลิปที่เล่นล่าสุดครับหมายถึงว่าคลิปที่เล่นตาแรกแล้วก็ตาล่าสุดครับ ให้ดูความแตกต่างตอนเล่น <laughs> ไม่เกี่ยวครับแค่จะเล่นให้ดูว่าแบบเพิ่งได้มานะลองเล่นให้ดูอะไรประมาณนี้ครับ พอนะครับตอนนี้ครับมีแค่นี้เลยจริงๆครับมีแค่ฮุกกับทิปสองอัน ที่เหลือไม่ได้อัพเลยครับดู ครับไม่ได้อัพเลยครับ ซึ่ง rune เนี่ยก็จะเป็น rune อ่า rune อะไรวะ rune ชุดกลาง rebound พลังครับพลังเป็นพลังพลังงานสะสมครับแล้วก็ อ่าลอยตัวทำแต้มพุ่งแย่ง rebound สูงกลางเวหาครับเอ้ยสู้กลางเวหาครับ แผนจะเป็นสมองครับ เพราะว่ามันได้ระยะ rebound ครับ โอเคครับไปดูกันได้เลยครับ ไป ได้แล้วจ้า มาครับแล้วเป็น jump ball ของ HodJad ครับแล้วมิจจี้เลี้ยงไปยังไงครับส่งคืนมาครับ ส่งคืนมิจจี้แล้ว step back ยิง แล้วจังหวะนี้ tip in ครับไม่ลงครับ อะไรครับเนี่ย สวยจริงๆแล้วไม่เป็นไร ฝั่งตรงข้ามไม่รู้จะเล่นกันยังไงครับ เอาลุกเขาว่าว่ะ ไม่ลง เป็น rebound ของอาเซกาวะครับ ชูดโล่งๆสวยมากมิจจี้ เฮ้ย มีคนโดดว่าวครับ โอเค ต้องบอกก่อนตานี้เป็นตาแรกที่เล่นฮานาครั้งแรกของเจ้าของช่องนะครับ ฮานาร่างสองนี่แหละ โหแล้วลงแม่นมาก มิจจี้กูแม่นมาก มันโล่งได้ยังไงอยู่ตรงหน้าแท้ๆ ขอไปครับเพิ่งหัดพากย์ครั้งแรกก็จะแปลกๆหน่อยแล้วมิจจี้ยิงเลยแล้วอยู่ไกลเกินครับทิปไม่ถึงครับ หรือถึงก็ไม่รู้แต่ไม่กล้ากดครับ อุ้ยสองหายครับสองหาย ดูด้วยครับเพื่อนเดาไม่ไหวครับ คะแนนยังอยู่ที่หกต่อสี่ครับ ยังถือว่าสูสีกันอยู่แล้วมิจจี้ยิงเลยแล้วลงได้ยังไงครับเนี่ย มึงโปหรือเปล่า อะไรวะ โคตรแม่นเลย แล้วตบไปครับหงายหลังไปลูกว่า โอ้แล้วดังสวยๆครับมีแค่นี้ครับไม่มีท่าส่งครับพอมีแค่ทิปกับฮุกครับ ไม่ได้อัพอะไรเลยครับตบก็ไม่ได้อัพครับ โอ้ฮาเซ ฮาเซก็ว่าเหมือน ไม่มีพร speed หรือเปล่าทำไมดูช้าๆจัง แล้วลงไหมไม่ลงแต่ tip in ไม่ได้โดนซากุทิปก่อนนะ โอเคโล่งแล้ว ยังไงครับแล้วมิจจี้ยิงเลยอีกแล้วครับลงด้วยครับ แม่นจริงๆครับตานี้ ไม่รู้ว่ามิจจี้สักอะไรมาครับแต่มันแม่นมากครับ เอ้ามาโดดหนึ่งกับผมทำไมล่ะ ไปโดดสองเซ่ไปรอสอง แล้วอันติไปครับแล้วโอ้โหไม่มีใครหยุดเขาได้ครับ เจ้าของช่องนี่มันโหดจริงๆครับโหดจัด ยังไงครับส่งมากี่แล้วโล่งไหมไม่โล่งเป็น rebound ของซากุรางิครับ แล้วตบไปครับหงายหลังครับอย่ามาดังต่อหน้าผม ไม่ชอบเอ้าแล้วนี่ทำอะไรครับเนี่ยอย่ามาดังอัดหน้าอย่างนี้มันหยามกัน แล้วมิจจี้กด ulti ไปครับ เรียบร้อยครับไม่มีใครตบเป็น งามงามงาม เฮ้ย ไกลไป แล้วมิจจี้ fadeaway ไกลหมื่นเมตรแล้วทิปไม่ได้หมายความว่าอะไรวะ โอ้เดี๋ยวมันต้องกดเร็ววันนี้เล่นครั้งแรกก็จะหลอนๆหน่อยสวยมากครับมาเซกาวะช็อตนี้ แต่ช็อตนี้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แอบฮาไปหน่อย แต่เข้าใจโดนลักไก่บางทีเราก็ไม่รู้ไง ยิงเลยครับแล้วผมทิปครับ ผม tip in โอเคแล้วฮาเซกาวะตัดบอลได้สวยครับส่งขึ้นมาฮานางาตะแล้ว ฮุกไป โคตรเฟี้ยวเลยคนนี้ ยังไงครับอย่ามาดังครับอย่ามาดังต่อหน้าอย่ามาอัดหน้าผม ผมไม่ธรรมดานะครับโอ้โหแล้วสองไปไหนวะเพื่อน <laughs> เตะแบ็กยิงไปโซยัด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 แต่ไม่โดนครับไกลเกินครับ เหมือนจะมีคนโยนเกมนะครับ นิ่งเลยครับผมดังเลยแล้วกัน ซากุนิ่งไปแล้วครับ นิ่งยิงด้วยน่าจะถอดใจนะครับ ฮานามันน่าจะโหดเกินมั้ง อืมอาจจะใช่อาจจะใช่ แต่เหมือนจะกลับมาแล้ว โอ้แม่นจริงๆว่ะมิจี้ แม่นเกินไปนั่นน่ะ ตอนผมเล่นไม่เห็นแม่นเลยครับ ยิงสิบลูกลงลูกสองลูก โอ้ <laughs> ไกลไปครับ จะวิ่งก็คงจะไม่ทันรู้เขาว่าความสูงบอกไม่บอกคืออะไร แล้วแต่ก็ว่าชูดครับแต่ทิปอินครับ สบายสบาย เหลือยี่สิบสี่วิครับฝั่งนู้นจะเอาไงต่อครับ ลูกว่าเลื้อยเลื้อยโล่งอีกแล้วครับ อาเซกว่าไม่มีพร speed <laughs> โอ้ไม่มีพรไอ้ speed เขียวเนี่ยวิ่งธรรมดา เราสู้กับอีกแล้วครับลง เหลือสิบเจ็ดวิครับน่าจะ จี จี แล้วครับตอนนี้ เวลาเวลาเหลือก็อยากกดยอมแพ้เลยครับเล่นสนุกสนุก ถือว่าแบบไหนๆก็จะแพ้แล้วขอเรียนรู้ขออะไรแบบฝึกกดท่าอะไรในนี้หน่อยอะไรเงี้ย อืมเล่นสนุกสนุกครับแค่เกมแล้วมันหน่วงครับตบไม่เป็นครับตบเป็นในจังหวะเร็ว ต้องไปฝึกครับ เซนเตอร์มือใหม่ครับ โอเคจบการแข่งขันไปที่เรียบร้อย สกอร์ครับอยู่ที่สามสิบห้าต่อยี่สิบแปด ผมนำไปได้สิบสองแต้มสี่ rebound สี่บล็อกสี่ assist แล้วก็เก็บบอลหนึ่งอัน โอเค ไปดูเกมต่อไปได้เลยครับ โอเคครับมาแล้วครับตานี้ครับตาเมื่อกี้เป็นเกมแรกใช่ไหมตานี้คือเกมที่เล่นล่าสุดครับ มาดูกันฝั่งนู้นเป็นจุนปกเก้าแล้วน่ะ ไม่รู้จะไหวกับเขาหรือเปล่าต้องลองดูครับ แล้วจัมบอลไม่พลาดครับ ฝั่งเราเป็นเซนโดเซนโดหนึ่งกับลูคาว่าสามครับลูกแรกลงไปสวยๆงามๆสังเกตดูครับรูนพลังผมสี่สิบสามดันจุนไม่เข้าเลยครับ น่าจะได้แต่พวกซากุอะไรอย่างนี้ โอ้ rebound แพ้อีก อืม ช้าเกินไปครับไปโดดจุนไง เสี่ยวแม่งรักไก่พวกนี้ เอาส่งให้ผมทำไงครับ โห rebound ไม่ถึงเซนโดติปได้เอ้าแล้วคิดว่าจะลงครับมือ <laughs> โอ้ยหมื่น เฮ้ยเผลอโดด แล้วจินไปแล้วครับโอ้เสียครับ เออ ผิดที่ผมไม่แหละจริงคือเมื่อกี้สิ่งที่คิดคือไม่อยากเสียสามรีบวิ่งไปโซนสุดชีวิตเลย จินแม่งไม่ยิงด้วย แล้วสองครับโดดหนึ่งหมดเลยก็โดนเลยครับ ลิงก็ท่าไม่ออก rebound rebound แรกครับมาแล้วครับ เริ่มคุ้นชินกับแรงจุนแล้ว แล้วทำยังไงโอ้ยโดนจุนตบไปครับเสียดายเคียวตายเก็บได้ จินยิงลง แน่นอน ทำไมจะจำไม่ได้เล่นไปเมื่อกี้ <laughs> ลูกว่าเฟสสวยๆ โอ้โห แม่ง <laughs> ชนกูปิวเลย แล้วตบลิงครับตบจุนตบลิงด้วยครับคนเดียวเก็บหมดครับ แล้วดังมาเลยโอ้โหแล้ว turnover สวยจริงๆ อืมมาแล้วเว้ย ไม่หลงโหทิปไม่ได้เลยว่ะ จังหวะจะทิปอะ ต้อง rebound ธรรมดา แล้วตบเองเลยครับผม ตบทั้งจุนทั้งลิงอะ เอาดิไหวก็มาแล้วเลหนึ่งใบสวยๆงามๆจุน reflex ช้า reflex คนแก่ สวยครับ มาครับแล้วเสียหมับครับโอ้โห จุนครับ น่าเสียดายโอ้โหถ้าหมับได้นี่ได้ turn อัดคือขึ้นนำได้เลยนะ ถ้าเกิดว่าเกมลุกเขาไม่พลาดอะ โอเคครับแล้วยิงสามเอ้ยไม่ยิงสาม fadeaway สองแต้มมาครับ เผื่องามโล่งๆ อืมอุ้ยโอ้โหมัน <laughs> มันกวนตีน โอ้และ ultimate นะครับ ตบไม่ได้ครับขอไปสำหรับเสียงรบกวนครับ fadeaway ไม่ลงแล้วผมทิปครับโอ้โหมาแล้วครับ เริ่มมาแล้วครับเริ่มชินกับแรงจุนแล้วครับ โอ้โหสวยมากลูกว่า เออ แล้วเก็บบอลไป ลูกว่ายังไงครับ ส่งเพื่อนหรือเปล่า อุ้ยโอ้โหท่าแม่งไอ้ท่านะเห็นหลายคนใช้แล้วโคตรเสียวเลย เหมือนจะโดนตบอยู่ตลอดเวลาท่านะ เออแต่ท่านะโดนตบแน่ อืมบอกแล้วว่าโดนตบแน่ อืมอ้าวอะไรครับเนี่ย โอ้ยตบเป็นทุกท่าท่านี้มึงตบไม่เป็นโอ้ยเลิกเล่นดีกว่าฮานาตัวนี้ไม่ไหว แล้วเซนโดครับลำอีสปอร์ตครับ ถ้าไม่ลงกูจะขำให้ครับ <laughs> ล้อเล่นนะครับล้อเล่น เออแต่บางคนครับแบบเจอตัว steal แล้วชอบแบบไปลำลำแล้วก็โดนหลักชน แต่นี่เราไม่เจอก็เข้าใจอยู่ แล้วเป็นรีบาวหรือเขาว่าครับ เอาอีกแล้วครับลำอีสปอร์ตครับ ลูกก็ว่ายืนขอนานแล้วครับ ยืนแบมือมือเมื่อยไปแล้ว ส่งผมอีก ultimate ไปแล้วโอ้โหลงไปนอนนะครับ ไม่ได้ง่วงครับแม่งเอาจุนเสียมาไปแล้วครับโอเคถือว่าคุ้มครับ แฟร์ครับ ultimate ผมเซนโดเลี้ยงให้ตั้งนาน เฮ้ย <laughs> โดดไม่ขึ้น กดโดดแล้วโดดไม่ขึ้น แล้วเลสองไป เหลือยี่สิบเจ็ดวิครับ ไม่รู้ว่าใครจะชนะครับเขาจะยิงสามตีตื้นขึ้นมาหรือเปล่า แล้วตบ ultimate นะครับโอ้โห โหดจริงๆว่ะ นี่ไม่มีพรตบนะเนี่ยรูนตบก็ไม่ใส่แผนก็ไม่ใส่ passive มันล้วนๆเลย กับฝีมือ แล้วจุนโยนแล้วครับไม่เอาแล้วครับ เหลือสิบสองวิ จะโยนกันทำไม อืมบังให้ ยังไงครับจูนเอาอีกแล้วครับ โอเคจบการแข่งขันไปเป็นที่เรียบร้อย โอเคครับจบการแข่งขันไปครับสกอร์อยู่ที่ยี่สิบสองต่อสิบสามครับผมทำไปได้สองแต้มห้า rebound แล้วก็ห้าบล็อกครับ เอ็ม วี พี เป็นของลูคาว่า โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเป็นอ่า <laughs> โอเคก็สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมก็ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับขอบคุณที่รับชมจนจบครับรอบหน้าจะเป็นคลิปอะไรเราติดตามกันได้เลยครับบ๊ายบาย